ปลี่ยนห้องน้ำเก่าด้วยงบไม่เกิน สามพัน บาท แล้วได้กลับมาแบบนี้ค่ะ
รอบเนี้ยผมไม่รวมน้ำยาลอกสีขัดสีก่อนนะคะ
คุ้มไหมไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือเหนื่อย
เริ่มทำกันต่อค่ะกับห้องน้ำที่ไม่เสร็จสักที
ถ่ายคลิปก็ใช้ตัวนี้ช่วยค่ะ จะได้ไม่ต้องแต่งวิดีโอมากเนอะ
ใช้ง่ายสวยดี อินยาดาเป็นลิปหม่อนแท้คือเลิศมาก
ผนังเนี่ยจะใช้ทั้งกระเบื้องแล้วก็ปูนลอฟแต่ละอย่างก็ไม่พอทั้งคู่นะคะ
ซึ่ง
ต้องซื้อเพิ่มปูนลอฟมันห้าร้อยซื้อกระเบื้องมาเพิ่มมันแค่สองร้อยก็เลยเลือกกระเบื้องนะคะ
ซื้อ ถ้าอยาก
รู้ว่าป่งใช้เวลาทำกี่วันให้ดูจากชุดเสื้อผ้าที่เปลี่ยนได้ทำก็คือต้องนั่งข้ามโฆษณาเปลี่ยนเพลงไปหลายรอบเลยรอบเนี้ยก็อารมณ์การเก็บงานหลักเนาะที่จะติดกระเบื้องมุมอับเพราะว่ามุมนี้มันมืดปูนลอฟทาข้างๆเอาคนปกติก็จะทาแบบรอบเดียวไปเลยเนาะแต่ป่งทามุมนี้วันนี้และอีกมุมหนึ่งก็วันหนึ่งมันก็เลยไม่เสร็จสักทีทำแต่ละรอบผมก็ปัดกวาดทุกรอบนะคะ
จะ รอบ เลือก ใช้ ค่ะ ที
มันก็เลยทำให้เสียเวลามากที่ผมไม่ชอบเลยก็น่าจะเป็นการขูดแล้วก็ใช้กระดาษทรายในการขัดเนี่ยแหละต้องเคลียร์ไม่ให้ตะปุ่มตะป่ำอยู่เนาะชิ้นเนี้ยผมชอบมากเลยตอนอยู่ออสเตรเลียคือแพงมากกิโลละแปดร้อยบาทเคลือบเนี่ยผมใช้
มาก ค่ะ ลูก ยาก
ที โอ เอ สองร้อยนะคะอีกอันนึงผมสั่งมาจากเน็ตมันไม่เหมาะกับห้องน้ำเนาะว่าจะเอาไปทาพื้นบ้านแทนค่ะแต่พื้นบ้านก็อยู่ระหว่างช่วงการขัดค่ะไม่ได้ทิ้งเลย
คะ ค่ะ
ขั้นตอนในการกัดกระดาษทรายเนี่ยผมคิดว่าฝุ่นไม่เยอะนะแต่ฝุ่นเยอะมากจนต้องหาผ้ามาปิดกวาดทีเนี่ยก็เกรงใจป้ากับแม่ทีนะคะเพราะว่าฝุ่นมันฟุ้งใช้ผ้าหมาดๆในการเช็ดแต่ปุ่งน้ำเยอะไปเนาะสีปูนล็อบก็เลยออกมาส่วนหนึ่งอย่าหาทำเด้อวันปุ่งใช้เวลาทำบ้านในช่วงบ่ายสองชั่วโมงเนี่ยเนี่ยขนาดกลางวันป้ายังแอบจุดยากันยุงไว้อะทุกที่เลยกลางคืนผมก็จะกลับมาทำอีกหนึ่งชั่วโมงก่อนนอนนะคะ
และ แต่ละ กลาง ในคลิปมันก็จะสลับแบบเช้าบ้างมืดบ้างแหละ และขั้นตอนที่ทำให้หายเหนื่อยของโป่งเนี่ยน่าจะเป็นการลงยาเงาค่ะ คือลงเรารู้สึกแบบเข้มตอนแรกก็ตกใจเนาะว่าแบบเฮ้ยห้องน้ำฉันจะมืดหรือเปล่าแต่แป๊บๆค่ะรอประมาณ
ค่ะ แต่
สองถึงสาม ชั่วโมงน้องก็จะกลับมาเป็นสีอ่อนเนาะเอาตรงๆจริงๆสีมืดมันก็ดีนะคะ
เอา
แต่โป่งไม่ชอบเพราะว่าบ้านมันมืดอยู่แล้วบ้านมืดอะกิจกรรมการตบยุงมันก็จะเยอะมากขึ้นเนาะทำให้ไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นเคลือบเงาในห้องน้ำเนี่ยอย่างต่ำเขาให้เคลือบประมาณสองรอบนะคะ
ยิ่ง เค
แต่ในใจปุ่งคิดว่าคงต้องเพิ่มรอบที่สามแล้วแหละ
แต่
วิชาศิลปะล่าสุดตอนปสองเคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองห้องน้ำทีก็อยากแบบให้เขาออกมาสวยๆหน่อยนะคะใช้โมเสกมาคั่นเนาะเสกเนี้ยปุ่งสั่งมาจากทางเน็ตนะคะสองอันก็ประมาณร้อยนึง
แต่ง ค่ะ เนาะ
การติดเนี่ยต้อง control ดีๆนะคะ ไม่ให้น้องอะตะปุ่มตะป่ำและพื้นอะที่ติดน้องก็ต้องเท่ากับกระเบื้องก็เลยใช้ซีเมนต์กาวเนี่ยแหละค่ะมาทำระดับให้น้องแบบพอๆกับกระเบื้องเนาะจริงๆควรปล่อยให้ซีเมนต์กาวอะแห้งก่อนแล้วค่อยมาฉาบฉาบแล้วก็ให้น้องติดก็ได้ด้วยความที่ป่งใจร้อนนะป่งก็เลยแบบติดน้องลงไปเลยก็ใช้คิ้วอะบล็อกเขาไว้เนาะแบบอยากให้มันเป็นบล็อกเป็นบล็อกอย่างเงี้ยเป็นว่าน้องอะจมไปในปูนนะคะ
ป่ง จริง ด้วย แล้วก็ กลาย
มันก็เลยค่อนข้างที่จะยากนิดนึงสำหรับการลงยาแนวเนาะแต่ในเวลานี้คือไม่ไหวแล้วเหนื่อยก็เหนื่อยก็เลยแบบทำไปเลยติดออกมาแล้วมันก็ทำให้ห้องน้ำดูมีมิติขึ้นมาหน่อยเนาะฝีมือเราทำเองอะอะไรที่แปลว่าเฉ
พอ เป็น
ยๆอ่ะมันก็สวยหมดแหละสุดท้ายป่งก็คือเริ่มทำความสะอาดค่ะ
ขั้น
เก็บของออกจากห้องน้ำให้หมดเพราะว่าของอะโดนฝุ่นเยอะมากเนี่ยก็คือต้องเริ่มทำความสะอาดตั้งแต่เพดานจนถึงพื้นเลยนะคะความที่ป่งขี้เกียจนะคะป่งก็ไม่ได้เอาหนังสือพิมพ์มาปูปูก่อนเนาะความสะอาดก็เลยต้องมาใช้เกรียงในการขูดปูนช่วยข้างบนก็จะใช้เป็นไม้ถูพื้นในการถูเอาเลยค่ะนี่ป่งก็ต้องมานั่งเก็บรายละเอียดอีกนะคะ
ปาก ด้วย ทำ ข้าง ค่ะ
ว่าจะลงน้ำยาเอา แต่วันนี้ไม่ได้ลงขั้นตอนของการลงยาแนวเนี่ยต้องรอให้ยาแนวแห้งก่อนเนาะแล้วค่อยทำการล้างห้องน้ำได้ทำยาแนวเนี่ยป่งใช้เป็นแบบผงยาแนวนะคะ
พอ การทำ
แล้วก็เอามาปาดปาดง่ายปาดดีจริงๆอ่ะต้องใช้ดาวเทียมนะคะ
จะ
แต่ป่งไม่มีก็เลยใช้เป็นรองเท้าอีแตะเกิบธรรมดานี่แหละความว่ามันเป็นรองเท้ายางแบบเนี้ยงั้นก็ใช้ได้ง่ายเหมือนกันหมดแหละค่ะส่วนในร่องพื้นนั้นอ่ะบางครั้งป่งก็ใช้นิ้วอ่ะในการปาดเอาเลยด้วยทำความสะอาดได้คือเดี๋ยวก็ต้องแบบเก็บรายละเอียดอีกนิดนึงก็คือจบแล้วค่ะ
ความ ส่วน จบ